สวัสดีค่ะทุกๆคน ไม่ได้เจอกันนานเนาะเพราะว่าพี่กิ๊กไม่ค่อยออกกล้อง เนื่องจากว่าตอนนี้พี่กิ๊กอะน้ำหนักขึ้นจ้ะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ ตอนแรกอะพี่กิ๊กลดลงไปแล้วเหลือประมาณ 99 กิโลกรัม แต่ว่าดูเหมือนว่าจะมีน้อง พอ เราตรวจว่าจะมีน้องใช่ไหมคะ เราก็เลยมีการบำรุงอาหาร พอบำรุงอาหารปุ๊บบำรุงไปบำรุงมา แม่เจ้าน้ำหนักดีดมาตอนนี้พี่กิ๊กนะคะ ขึ้นมาทั้งหมด 116 กิโล 116 กิโลนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบน่ากลัวมากจริงๆ เดี๋ยวตอนนี้ทุกคนลองมาดูรูปร่างพี่กิ๊กกันนะคะว่าตอนนี้เนี่ยพี่กิ๊กมีค่าไขมันเท่าไหร่ มี visceral fat เท่าไหร่ visceral fat คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไขมันพอกอวัยวะอยู่ที่ในร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็มี fat ค่า fat น่ะ เท่าไหร่และตีเป็นกิโลเท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ เดี๋ยวพี่กิ๊กจะถ่ายให้เห็นเลยถึงความเซ็กซี่ของพี่กิ๊กเองนั่นแหละ ที่น้ำหนัก 116 กิโลแบบไม่มีอะไรกั้นแล้ว ไม่มีอะไรที่จะต้องสูญเสียแล้ว และคราวนี้พี่กิ๊กเนี่ยตั้ง challenge เอาไว้ว่า ตัวเองจะต้องลดน้ำหนักคือ 1 ต้องสุขภาพดี 2 ต้องกินครบหมู่ครบมื้อ ห้ามอดเด็ดขาด แล้วก็จะมีการออกกำลังกายควบคู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าหลังจากนี้ วันนี้จนถึงวันที่ 31 ตุลานะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตทุกสัปดาห์ว่า 1 สัปดาห์พี่กิ๊กลดไปได้กี่กิโลกรัม เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้พี่กิ๊กด้วยนะคะ สู้ๆ